สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สวนปฏิบัติธรรมพุโพ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นที่ที่หลวงพ่อลำไยท่านทรงสร้างเอาไว้ให้สำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมนะคะ ก่อนที่เราจะสรงน้ำพระ <coughs> เราก็มีการอาราธนารับศีลห้า ทำตัวให้บริสุทธิ์ซะก่อน แล้วก็จะเริ่มมีการสรงน้ำพระนะคะสวัสดีนะคะเพื่อน ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ
มันจะได้เต็มหน้าเพื่อน เนี่ยเนี่ยเพื่อนเนี่ยนะอ่าสวยเนี่ย
พอได้รับศีลเรียบร้อยแล้ว ใจสะอาดกายบริสุทธิ์ ใจบริสุทธิ์ ก็เริ่มทำการสรงน้ำพระเลยนะคะ ซึ่งเย็นนี้ก็ฝนฟ้าก็ทำท่าจะตก แต่ก็ไม่ตกนะคะ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ และที่เห็นนี่ก็พี่ๆน้องๆที่เคยมาถือศีลด้วยกัน แถวนี้จะมีพวกที่มาอาศัยอยู่ตั้งแต่รุ่นหลวงพ่อลำไย รุ่นปู่ย่าตายาย ซึ่งก็เป็นเชื้อสายพม่า
ต่างชาติเยอะ
ปีนี้ที่สำนักสงฆ์พุโพก็มีพระอยู่ห้ารูปนะคะ เข้าพรรษานี้ใครจะมารักษาศีลถือศีลแปด ก็เชิญเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนในวันนี้มีความสุข ความเจริญสุขภาพแข็งแรงสำหรับ
สาธุค่ะ
วันสงกรานต์
เดี๋ยวเก็บภาพก่อนเนาะเก็บภาพกันก่อนนะ
หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยๆเรานะคะ
จ้าจ้าสาธุสาธุ หลวงพ่อไม่มีติ๊บให้ลูกศิษย์เหรอ ครับ อ่าเดี๋ยวหลวงพ่อมีติ๊บฮะ
ရတဲ့အခိုက်အတန့်လေးနဲ့မှတစ်နေ့တစ်ချိန်မှရတဲ့ဒီကုသိုလ်ကိုအာရခဲ့ပါလေ။ဒီနေ့ဒီမနေ့ကဘာဖြစ်မှာမသိပါဘူးနော်။
ร้อยสิบปีแกทำอะไรกินนะ น่าได้ได้ได้ เดี๋ยวเทวดาไม่เห็น เดี๋ยวเทวดาไม่เห็นว่ามา ไป
สำหรับช่องสาธุ Channel เราก็ ขอฝาก คลิป ดีๆเอาไว้นะคะ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ นี่คือ สำนักสงฆ์พุโพ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งก็ได้ สรงน้ำพระไป ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ทุกคน มีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีใจที่เบิกบาน เราก็ขอฝากคลิปเอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ